สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันกับคลิปเล็กสั้นๆสักคลิปหนึ่ง นะฮะซึ่งผมเองเนี่ยลืมคิดถึงอุปกรณ์ตัวนี้ไป อย่างสนิทใจ เป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับที่ มีความสำคัญ นะครับ ในการที่ท่านจะทำ ชงกาแฟได้อย่างราบรื่นนะครับ ตัวที่ผมพูดก็คือนี้ นะฮะ นี่คือเช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์วเนี่ยนะฮะเราจะติดตั้งนะครับไว้ที่ปลายสายที่ดูดน้ำนะครับ สำหรับเครื่องชงกาแฟ ตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรครับ เช็ควาล์วจะทำหน้าที่ ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลกลับลงไปในถังน้ำนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันติดตั้งตรงไหน เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับเวลานะท่านติดตั้งเครื่องชงกาแฟ แล้วไม่ได้ต่อท่อน้ำเนี่ยเข้ากับสายดูดน้ำท่านจะจุ่มใส่น้ำอย่างนี้ครับลงไปในถังน้ำอย่างนี้เลย นะครับ นะซึ่งสายดูดน้ำของเครื่องชงกาแฟที่มาโดยแทบทุกยี่ห้อเนี่ย มันก็จะเป็นสายสแตนเลสแบบนี้นะฮะในขนาดที่ประมาณสามหุนนะฮะ ภาษาช่างเรียกว่า สามทับแปด เนี่ยมิลลิเมตรเนี่ยนะฮะ เนี่ยสายตรงเนี้ย ท่านสามารถจุ่มเข้าไปได้เลยนะครับ นะแล้วเวลาท่านชงเนี่ยเครื่องจะดูดน้ำเข้ามานะฮะ แต่ถ้าท่านเนี่ยนะฮะปลายสายท่านไม่หาอะไร นะเข้ามา เป็นตัวช่วย นะครับ ซึ่งสายเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ๆนะฮะสำหรับเครื่องชงกาแฟ หลายๆรุ่นสายเนี่ยจะเป็นสายที่มีเช็ควาล์วในตัวเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหามา แต่ถ้าเป็นเครื่องชงกาแฟเนี่ยที่ท่านใช้อยู่ให้ท่านสังเกตดูนะ ว่าถ้าปลายสายของท่านเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะแล้วท่านจุ่มลงไปอย่างนี้ นะ เวลาท่านชงกาแฟเครื่องจะดูดน้ำขึ้นมา เพราะปั๊มมีแรงดูดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านกดสวิตช์หยุดน้ำกาแฟหยุดไหลปั๊บเนี่ย น้ำในส่วนปลายท่อเนี่ยนะครับมันจะไหลกลับเข้าไปที่ถัง นะฮะมันจะไหลกลับเข้าไปที่ถังในกรณีที่ถังน้ำของท่านเริ่มพร่องไปค่อนข้างมาก นะฮะ ถ้าถังน้ำท่านเต็มเนี่ย การไหลเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะมันมีแรงต้านภายใต้อยู่ แต่ถ้า มันเริ่มที่จะปริ่มปิ่มสายของท่านเนี่ยมันจะไหลกลับทันที พอสายไหลกลับปุ๊บในสายเนี่ยจะมีลมแล้วครับ ท่านกดสวิตช์ชงปุ๊บเนี่ยปั๊มทำงาน ลมเนี่ยจะดูดขึ้นเข้ามา ทำให้ถ้าท่านตั้งน้ำอัตโนมัติเนี่ย ปริมาณน้ำเนี่ยจะเพี้ยนนะฮะ ท่านที่พบว่าเครื่องชงของท่านเวลากดตั้งน้ำอัตโนมัติแล้วตั้งเอาไว้สองออนมันออกมาน้อยกว่าสองออนเนี่ยนั่นคือนี่ครับมาจากตรงนี้แหละ นะฮะ ปัญหานี้หมดไปเลยถ้าท่านหาเช็ควาล์วนะครับมาใส่สักตัวหนึ่งนะเช็ควาล์วนี้เราก็จะนะมันจะมีตลาดบ้านเราอะเช็ควาล์วมันจะเป็นไซส์ประมาณสี่หุ่นนะฮะเล็กสุด เราก็ต้องใช้ข้อรถอีกตัวหนึ่ง นะขันเข้าไปอย่างนี้ นะฮะ อ่า ขันข้อรถเข้าไปอย่างนี้แล้วท่านก็ขันตัวเนี้ย นะฮะเข้ามาอย่างนี้ จบเลยนะฮะเนี่ยฮะผมทำประกอบเอาไว้ตัวหนึ่งแล้วอยู่อย่างเงี้ย นะครับ นี่ ท่านดูนะ ขันเข้าไปอย่างเงี้ยครับเสร็จเรียบร้อย เนี่ย ขันให้แน่นนะฮะ ขันให้แน่นอย่างเงี้ยแค่เนี้ย จบละ ท่านจุ่มเข้าไปนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะง่ายมาก เวลาท่านใช้ น้ำดูดขึ้นมา มันจะล็อก นะฮะมันจะล็อกเพราะว่าก้นของมันเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสปริง กันไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะครับน้ำจะล็อกในนี้เต็มตลอดเวลา ทำให้ปั๊มเนี่ยนะครับ ไม่เจอช่วงที่มีลม ปั๊มของท่านก็จะ ทนทานมากขึ้น อุปกรณ์ง่ายๆตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทนะครับนะฮะท่านหาซื้อได้เลยหรือท่านอยาก ชอบสบายๆท่าน เข้าไปในเว็บนะฮะ Lazada Shopee ที่เพจของร้านของผมเนี่ยนะฮะของ Choice Food Choice Coffee เนี่ย ในท่านเราจะมีจำหน่ายอยู่นะฮะ สามารถสั่งซื้อได้เลยในราคาไม่กี่ตังค์ นะครับใส่เข้าไปแล้วเครื่องของท่านเนี่ย อายุการใช้งานของปั๊มจะทนทานมากขึ้น นะฮะแล้วจะไม่สะดุดปัญหาอะไรเลย นะ นี่คืออุปกรณ์ตัวเล็กๆที่มีความสำคัญอย่างคาดไม่ถึง นะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องเดียวนะครับเอาสั้นๆเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอาเรื่องตัวอื่นมานำเสนอให้ท่านทราบอีก นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ